สวัสดีครับวันนี้ Heng Heng Channel จะมานำเสนอเกี่ยวกับการโคจรของดาวที่ไม่ปกติ หรือดาววิกลคติ จะมีอยู่สามลักษณะ คือดาวพักดาวเสริฐและดาวมนนะครับ สำหรับในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ จะมีดาวพฤหัส จะโคจรแบบ ดาวพัก คือเคลื่อนที่แบบถอยหลัง การที่ดาวพฤหัสโคจรไม่ปกตินั้น จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์และเรื่องราวต่างๆ อย่างที่ไม่ควรจะเป็น อย่างเช่นสิ่งที่ตั้ง หวังไว้ว่าจะได้กลับไม่ได้ หรือเหตุการณ์ต่างๆจะกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือ รวมถึงการรอคอยในเรื่องต่างๆที่เป็นความหวังใกล้มือเอื้อมคว้านั้นกับพลันมะลายหายไปสิ้น สำหรับท่านที่มี ลัคนาหรือเกิดในช่วงของราศีกุม ถึงราศีมังกร ย่อมจะส่งผลกระทบกับตนเองมากกว่าราศีอื่นๆสำหรับดาวพฤหัส ที่จะเริ่มพัก จะมีเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เวลา ตีห้า สามสิบสอง นาที ดาวพฤหัสจะเคลื่อน ยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีมังกร ถอยหลังแบบถอยหลัง ก็จะอยู่ถึงวันที่ สถิตอยู่ในราศีมังกรจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะ เคลื่อนยกย้ายราศี เข้าสู่ราศีกุมเหมือนเดิมเหมือนปกติ แต่จะเป็นลักษณะที่เป็นดาวเสริฐขึ้นที่เร็วกว่าปกติ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เวลา สี่ทุ่มหรือ ยี่สิบสองจุด สิบเอ็ด นาที เดินเร็วปกติ ใน องศา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ลิบดา จะเคลื่อนเข้าสู่ราศีกุม สำหรับ เรื่องที่จะมายกตัวอย่าง เกี่ยวกับดาวพัก อย่างเช่น ทำงานได้ไประยะหนึ่งแล้ว งานนั้นคิดว่าโอเค แต่อาจจะต้องกลับมาเริ่มต้นงานนั้นใหม่ อย่างเช่น ดาวที่กำลัง โคจรอยู่ของเรือน กัมมะจะเข้าสู่เรือนลาภะ สมมุติว่าดาวเจ็ดย้ายจากราศีกัน เข้าเรือนราศีกัมมะเข้าสู่ราศีตุล หรือเรือนลาภะหมายถึงผลงานที่ ทำไว้แล้วมีแนวโน้มที่จะให้เกิดผล สำเร็จได้ แต่ เมื่อมาเป็นเช่นนี้ก็เท่ากับว่างานที่ลงมือทำไปแล้วนั้นจะไม่ได้รับผลตามที่ต้องการ อาจจะต้องเริ่มกลับมาทำงานใหม่ อีกตัวอย่างหนึ่ง หาก สมมติว่าอยู่ในราศีกัน ซึ่งเป็นเรือนของปัตนิ แล้วก็จะย้าย เคลื่อนเข้ามาสู่ราศีตุลที่เป็นเรือนมรณะ ก็อาจจะทำให้เรื่องกลับกลายเป็นเรื่องดีก็ได้ สมมติว่าเกิดปัญหาทะเลาะกับคนรักอยู่และคิดจะเลิกลาแต่หากดาวย้ายเข้าเรือนมรณะก็อาจจะเลิกลากันไป แต่เมื่อดาวนั้นเป็นดาวพัก ก็จะส่งผลให้ไม่เลิกกัน สามารถกลับมาคุยเริ่มต้นกันใหม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น สำหรับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของโหราศาสตร์อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคล ขอให้ทุกท่านจงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับ
Heng Heng Channel ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้กรุณาติดตาม ช่อง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้รับชมทุกท่าน เทอญ